สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บเย้
จะดำจะด
วันนี้เราค่อนข้างเป็นเกียรติมากนะ ที่ได้เชิญระดับแบบปรมาจารย์ อาจารย์ pro player ระดับสูง ระดับโลก ระดับ world class
ครับ
จากข้างล่างเป็นไงบ้าง
เออเบรกสิเบรกสิเออโอ้โหเบรกสิปล่อยกูพูดไปเรื่อยเลย
อ๋อยังล่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคุณบัวตูมบัวบาน
นะ
วันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบช่องเราเป็นเกียรติมาก charity ที่ชิงเงินรางวัลหนึ่งแสนบาท
คุณพระหนึ่งแสนบาทแล้วเราเชิญใครบ้างครับคุณแบงค์
เยโด เยใหญ่เลย แดเนียลเนกานู
เฮ้ย
แดเนียลเนกานู
จริงไหมเนี่ย
อาจารย์ผมเองดูไอวี่
บิน
พาย
เฮ้ย
มา
เรือคายักมา
พี่ทอมพี่ทอมมาไหม
มา
ทอมทอมครูซก็มา
เฮ้ยมาด้วยนะ
เฮ้ยทอมครูซมาด้วยเหรอ
มาถ่ายงานอยู่ภูเก็ต
เฮ้ยมากระโดดอู้อย่างเงี้ย
เออไม่ใช่ทอมเดอะวานครับผม
ทอมเดวา
ทอมเดวานมี
นแล้วมีใครอีก
มา
แอนโทนิโอเอสฟานาลี
ครับผม
ครับผม
ฟิลเฮลมิต
เอ้ยเฮ้ย
อือหือ
คือบอกเลยว่าประเทศไทยคือแตกอะ
ใช่
อ่ะ
เออ
ก็คือช่องเราเชิญมาได้ช่องเดียวอ่ะ
ก็คือหนึ่งล้าน sub อะ
ก็คือแบบประเทศไทยใครก็ได้เราเราเชิญได้เรา inbox ไปหาเขาหมดเลย
อ่ะถูก อ่ะเราเชิญได้ แล้วมากันหมดทุกคน
แล้วเราพิมพ์ภาษาไทยด้วยนะ
ยอดเลย
ใช่แล้ว
เขา
พิมพ์ว่า
เขาอ่านเอาเขาเขาอ่านออกแล้วเขาพูด
โอเค
พิมพ์ว่า
ไทยได้ด้วย
ใช่
อย่างเช่น สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
mango
อ่าเตา
ทัปเปอร์โบ
มุกคือต้องซ้อมอ่ะคนเนี้ยคือต้องต้องซ้อมก่อนเข้ารายการตลอด
มุกล็อกมุกล็อก เออ ใช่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 
ไม่มีจำจำไม่ได้
อันนี้ก็คือเอาถ้วยเป็น
เออ
อันนี้เขาจะแจกถ้วย
รางวัล
แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากได้ถ้วยแบบนี้
ครับ
อยากได้เงินรางวัลหนึ่งแสนบาททำไงครับ
ครับ
ก็ต้องลงแข่งทัวร์นาเมนต์ PokerTube Thailand ครับ
เย้ขายของขายของ
เยโด
เห็นไหม
ขายของเออ
เริ่มจะเดือนหน้าแล้วพวกเราจะมี
เออ
ครับผม
ทัวร์นาเมนต์พิเศษทุกๆเดือนกันแต่ว่านี้คือเป็นทัวร์นาเมนต์ PokerTube ที่จะเริ่มภายในเดือนหน้าให้เพื่อนๆติดตามช่องของเรา
อ่า ครับผมแล้วก็
ไว้เลยนะครับ
add เข้าไปที่ไลน์แอดตูทูทีเอช
at ปองรูทีเอช
ใช
อ่าถูกต้อง
โอเค
่
เข้าไปมีแอดมินต่อแอดมินน่ารักด้วย
ครับผม
อ่า แล้วก็งั้นเกมนี้ก็สนุกดูเดือดแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันครับผม
ไป
โอเคไปวู้
เอ้ย hello
Hello what's up
Yeah, yeah, yeah. Yeah, ลอง
Yeah.
สิลองสิลองสิ
Hi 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 everyone hi everyone
Yeah,
Welcome to Thailand.
Okay. Yeah hi everyone hi hi
yeah, yeah,
Hi hi.
yeah okay
Daniel, how are you?
yeah, I'm good. And you, how are you?
Yeah. I'm
Yeah, okay, okay, all right, okay, no, no, yeah, yeah.
Yeah, thank you.
Okay. Hi Mister Hamlet. Hi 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 Mister Devon.
Hi hi hi.
Yeah.
Yeah. Hi Mister Ivory. Uh, hi Anthony and
Yeah, thank you, thank you, thank you.
Begano. Yeah yeah thank you so much. Wow. สวัสดีครับเพื่อนนะครับวันนี้เข้าสู่รายการ Poker Tube ที วี ของเรานะครับซึ่งวันนี้เป็น Charity พิเศษนะครับชิงเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทเลยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเป็น ยี่สิบ สี่สิบ นะครับเริ่มต้นแล้วก็มีชิปหน้าต่างของทุกคนคนละ สามพัน ชิปด้วยกันนะ ครับ
Okay, all right, all right, okay.
โอเค อยากให้คุณเฮลมิตพูดภาษาอังกฤษหน่อยครับ
A B C D E.
Oh, very good, hey, very good.
Yeah.
Yeah, good.
Yeah
Thank you.
คุณดีวาน
Yeah,
คุณ
good, yeah.
คุณมาเที่ยวไทยเป็นยังไงบ้างครับ
Oh, I I was really happy.
What?
ไปเมื่อวาน
เมื่อวาน
ไปเที่ยวพัดพง
พัดพงว้าว you ชอบเลยสิคุณดิวาน
หมดหมดไปสองแสน
สองแสนบาท
แพง
สองแสนเหรียญ
เย้ เฮ้ยคุณไอวี่เป็นไงบ้างครับ
I live in Pattaya.
ว้าวคุณชอบสิ
Oh, thank you, very good. Thank you very much.
ว้าวอ่าคุณแอนโทนีเป็นไงบ้างครับไทยแลนด์
Yeah. So good, so good.
เนกินูครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ก็ผมพูดไทยได้นิดหน่อยครับ
และภาษาอังกฤษล่ะ
ไม่ได้เลย
คุณน่า จะรู้อยู่
Yeah, we are ready, we are ready.
โอเค ready
Yeah, we we need to
Ready?
Yeah, let's go
Yeah.
play. Yeah, no.
now, let's go now.
โอเคโอเค อันนี้ อันนี้คือจะ
จับใหญ่
ดูจับใหญ่ yeah
Right?
โอ้ยาอยู่แล้ว
จับใหญ่
I got king, I got king
Yeah, I'm big, I'm big,
โอเค
spade.
I'm big.
นี่
Yeah.
you
นี่ตัวไร
Yeah, I I I have small buy.
little you small
You small?
Yeah, yeah, small.
and you big big
Small. What small?
Small, yeah. สี่จุดเก้า I have to win this game.
Oh, me too.
โอเค
Sure? Are you
Yeah,
Mister Helmut you ready?
sure?
yeah.
Yeah.
Tom ready?
Yep.
Ivy ready?
Yeah.
Ready.
Let's go now, let's go.
Ready ready
We we are ready. Let's go.
โอเค พวกเรานะครับ เริ่มต้นแล้วนะครับ โอ้โหแจกให้ก่อนมั้ง
Small buy, please.
No
Yes, small buy, please.
ไพ่กูอยู่ไหน
หาไม่เจอ เลย
Where is my glass? My card.
Tom
I mean
yeah
raise
you ready? How much?
Yes, one hundred.
Tom raise one hundred. What? Four? I will four.
Raise.
Raise how much?
Yeah.
Three hundred.
Three hundred.
Yeah. I call, I call, I call.
You call นี่ก็ดู call
I call, I call. I, I, I got, I got some two S.
Yeah, you nothing.
I got two S. I have to call.
Helmut
Yeah, yeah.
I call two, just chill for me.
Me too.
Okay.
Daniel, small, small money for me.
Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Oh,
ไม่ต้อง
<laughs> D one D one your
ฮักก็ได้เฉย
yep.
turn.
Okay, I got a call.
Call.
ปัจจุบันเขาไม่ต้องพูดเยอะไอ้
Okay.
อยากพูดแล้วเกินมาเป็นกูไหม ไอ้อันนี้พอให้กูพูดก็ไม่พูด
Okay.
เช็คเช็คเช็ค
Okay. Then negative check.
เช็ค
Helmut, your turn.
Check.
No cigar.
Check. D one.
Check two.
One orange.
Your Anthony turn. Five hundred.
Yeah. Ciao.
Antonio,
Call.
you call?
Yeah, I ciao.
You call.
Oh, call.
Yeah.
Yeah.
What the f? Really?
What the
What?
fuck?
Hmm.
What?
Two H and two H.
You can speak Thai?
I got queen.
I I can understand.
Give me queen.
Okay. <laughs> Okay.
Yeah.
You have queen?
Okay.
I four, four,
Four.
I four.
Negative four and four two.
You for queen?
Okay.
Four, you four queen.
Shut up, bro.
Two H.
<laughs> You angry?
Yeah.
You Angry Bird?
Okay. You want you sleep?
Oh, okay.
หลับเหรอ
Me?
Yeah, your turn. You speak speak Thai?
Take.
ไอ้สัส
Check, check, check.
What did you check?
<laughs>
Check with queen. Go in.
Anthony, your turn.
In C S A.
All in, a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 ll in, go in, all in, all in, all in.
No.
In game, bro. In game.
Oh, sorry, sorry.
Check, check.
Check.
Yeah, check back.
Yeah, yeah, check back.
Check back at a turn.
Me?
Yeah.
Three huh? Who flush?
Flush.
<laughs> What?
Who flush?
What it mean?
Flush.
Who flush?
One thousand and two hundred.
One thousand and two hundred.
Yeah, yeah. Oh, so so big pot.
First game.
Yeah, first game the big pot.
<laughs> First game.
Yeah, พี่บอก
<laughs>
Call.
Charity เข้าใจไหมในกระนุนี่ charity
Charity for the charity. I love charity.
yeah and
Have to call.
the price หนึ่งแสนบาท Anthony quickly
อ่า two eight
Anthony
Uh, yes, yes, so you go in, can go in.
Anthony you sleep
อืมติ้ง
ติ้งเหรอติ้งอะติ้งติ้ง Anthony ติ้ง
ติ้งติ้งอ่ะติ้งติ้ง
Lobby, lobby, please, lobby, lobby.
โอเค
Time, please.
Anthony
four four
Pro โอเค
Yeah. Nice Bob, nice Bob, nice Bob, nice Bob.
yeah โอเค Tom very good Tom
อ๋อ
Tom
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เชิญครับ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 
โอเค
ทำไมเมื่อกี้กู big blind แล้วตอนนี้กูเป็น small blind
ก็ถูกแล้ว
ก็ถูกแล้วไงกูไม่ได้ว่าอะไรก็ถูกแล้วปะวะ
ทะเลาะกันเองอีก
เอ้ยแค่โมดยุตลกนะ
You funny นะ
Yeah, I'm Staro.
You start
Yeah.
I will start
เอ็กตีเอ็กตี
How much?
How much
เอ็กตีเอ็กตี How manyมัดแม่ How much
eighty I will start eighty
I'm Staro.
ตอนนั้นเนี่ย
Anthony Anthony your turn
Yeah, I call.
uh, Anthony call eighty Daniel
ทำเลย
oh you rest How much
Two eighty.
two eighty Hermes
Yeah.
Ah see see
You want to hurt?
Let me see your style, Humid.
โอ้
Yeah, very good.
Pro Hermes Pro
Very good, man.
Tom
Tom, you not slowly, you not slowly, Tom.
Four red and four white.
Ivy
I really call, I really call.
I call.
I four.
Call, call.
Hey Mood, do you think I'm gonna หมดตูดก่อนเปิดไหม
Yeah, think so อยู่หมดตัวคนแรกแน่นอน
ก่อนจะหมดตูดอ่ะ
My turn.
Yep.
Check.
Check. Tom check. Ivy, your turn. Check. Two.
I'm all in, I'm all in.
Hey, you iron.
อายุรีบเหรอ
ไม่รีบ เมียรีดให้ ไม่ได้รีด I got ten, I got ten, I got ten, I got ten. Yeah, แล้ว I got ten จริง
You got ten?
Tom, your turn, Tom.
Yeah, I got ten.
You mean Ben ten?
No, better no.
Oh,
บินทั้งช่องเลยนะ
okay. Hold on.
เอ่อ one thousand two two thousand more two thousand more please two thousand more.
Two thousand more. And four.
พามาเหรอ
Ivy. Think. Pro.
I have nothing, I have nothing, I have
Wow! You fuck fan!
Oh,
Good luck, Jeff.
yeah.
Behave.
กูบัฟแดเนียล
Yeah, yeah,
กูบัฟกูบัฟเอาไปยี่สิบ
Yeah, yeah.
Yo, thank you so much.
Oh.
I will I give you fifty ตบกระบาลในกระนูที
Yeah.
ตบเลย
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอเค
Okay.
โอเค
<laughs> ตัวต่อไป
นี่เอา Start
Oh, Anthony Stardo eighty.
Double straddle.
Um, they can do double Stardo หนึ่งร้อยหกสิบ
ไอ้กอ
I call two. You call I call.
โอเค
ทำไมเดี๋ยวอ่ะ
And
ช็อต
พูดมากจังวะซี
เกลียด
Ivy,
ตัวเนี้ย
เกลียดเสียงแม่ง ว่ะ
เออเดี๋ยวตัวนี้พูดมากจังวะ
your turn. Call. โอเค
ไอโฟ
อืม
ไม่เห็น
ฮะ
เช็คเช็คเช็ค
ก็มาดิครับ
เช็ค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 
พับ
สวยๆหน่อยสวยๆหน่อย
โอ้โหย
สวยที่สุดแล้วสวยที่สุดแล้ว
I have a two pair ว้า
Hey, L set.
แต่มึงมีผมไม่เซ็ตเลยนะ
ฮะ
หัวล้านนะไอวี
Thailand is hot.
อ๋ออ๋อโอเค
นึกว่าไปบวชมา
Your turn. Top
Uncheck.
Top check.
What do you check?
Ivy.
ว้าว
Five hundred.
บัฟ
five hundred.
ไอโฟไอโฟ
Negative four.
อ่า
Hammer Hammer.
Hey girl.
อายุพีไหม
What do you have, Ivy? What do you have?
Yeah.
Yeah, มือ What do you have? กูถามว่ามีอะไร
S King.
How much I like your fun มากเลย ยิ้มสวย
โอเค I call I call
Yeah.
อ่ามีคนเจ็บ
I for
No.
โอ้ควี
Oh my god, holy shit!
น What the hell?
Your turn, Ivy.
I'm all in.
Hey,
I call
Yeah.
I call I call I call
Iron!
I call
เฮ้ย
And
สิ
โอ้กระจอกกระจอกจัง
six.
ว้า
Why
Wow!
Why you กระจอกจัง เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไอวี่ไอวี่ why you กระจอกขนาดนี้ ตอนอยู่อยู่อเมริกา you เล่นดีกว่านี้นะ
เออ
Go home.
จะได้อยู่ไทยกระจอกจัง
ไปเลย กลับบ้านก็จะได้ประหยัด
Bye
บ๊ายบายบ๊าย
ไป
bye.
บาย see you
เฮมุดเฮมุด
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
No no Ivy Ivy เต้นยิง
Yeah, see you, see you.
กระจอกกระจอกจัง
Yeah, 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 yeah,
เลย
อย่าอย่ากระจอกดี
yeah.
กระจอก
จัง
ไอวี่เออ
จังกุลากุลากระจอกไอ้กุลาไอ้กระจอก
ไม่ไม่ไม่
I'm waiting to Pattaya.
โอเคจ้า
โอเค โอเค
โนกระปูโนกระปู
อ่ะโหนะครับแมตช์นี้ตื่นเต้นกันมากเลยนะเพื่อนๆไอวี่คนแรกที่ไปแล้วนะ
แขวนตบไอวี่แล้วดู
โคกระจอก
ครับกลับพัทยาไปแล้วครับ หาเมียน้อยเขาครับยัง
โคกระจอก fish fish like a fish
ไง อ่าเยี่ยมโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันต่อเลยนะครับสำหรับ charity ของเรานะครับผม
โอ้ ลงบายลงบายด้วย
Straddle
ไม่เห็น
That's it.
มองไม่เห็น
ตบกูตบเลย
โอเค
ทัวร์นาเมนต์เขาไม่มี straddle ไม่ใช่หรอ
มันเป็นเอ่อทัวร์นาเมนต์พิเศษ
Only in Thailand, right?
Yep.
Yeah, only in we
Mister Hamis started eighty baht.
ไอ้ที่บ้าน
Yep.
No, yeah, eighty baht.
ไล่กะเพราสองจาน
Yeah, yeah, yeah.
Me?
Yeah, come. eighty.
Eighty? Okay.
ขอ
Forward.
four hundred
โอ้โห
Oh, you're
โอ้ ทอมมัน
aggressive, right?
เพื่อนๆนะครับ ทอมมันสายจริงๆครับ เล็กเอกสิบโอ้โหตอบสักทีได้ไหมครับ
Can I win? Can, can
Oh,
Four พุทแอนโทนี you four
yeah.
you can speak Thai
ฮะนิดหน่อยนิดหน่อย
speak Thai นิดหน่อย โอเค นิดหน่อย
ภาษาอังกฤษอ่ะ
นิดหน่อย
โอ้ไม่คุณไม่เข้าล็อกเลยแอนโทนี
ไม่เข้าล็อกเลยมึงไม่ได้แล้ว
แอนโทนี
ก็บอกว่าภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย
ไอ้เหี้ย
จะหักมุมมั้งไง
ภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
แฮมุด
Quickly, quickly, quickly.
four hundred
What do you have?
I have my mom.
What?
เออ frog frog
What's smell? What's smell?
frog
พันห้าพันห้า
พันห้าร้อยห้า
พันมีไป
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อย
เมื่อกี้แบบนี้อังกฤษอังกฤษหรือบังแถวบ้าน
Come on, bro. Come on, boy.
ทอม พันห้าร้อย
ขอขอทำแบบทอมได้ไหมเออหน่อย
เออหน่อยทำเออก่อนทอม quickly.
Come on, come on, come on. Oh, oh my God. What's going on?
God damn!
What damn check.
Ace on the board!
ทอม
ทอมก็เสร็จทอมก็เด
แย่แล้วทอมเข้าตอนนี้เพื่อนๆนะครับ นี่คือฉากที่ทอมเข้าร่างแล้วนะครับ ตื่นจะต้องอย่างนี้
อ่า all in.
ออย
เอ๊ะ
เฮ้ยออย
I call I call I have กระจอกโอ้นักรุน
กระจอก
Do you นักรุนกระจอกจัดเลย
เฮ้ยกระจอก ว้าว
Yeah, แข่งเป็นหิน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 
ว้าว ว้าว
เพื่อนๆครับทองได้ปิวอีกแล้วนะครับโอ้
Yeah. Yeah. พัทยาพัทยา
เอ้ย
เดี๋ยวไปพัทยาพัทยา
Loser loser
bye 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 guy
Bye loser loser
เอ
ไป
bye loser
อ
Yeah, nice guy, nice.
ไปพัทไอวีรออยู่พัทยา I ต้องรีบไป
พัทยาวิไอวี
Bye loser bye loser
โอเค โอเค
I ต้องรีบไป
Good luck, good luck, good luck.
Get out now get out now.
เอาละครับเพื่อนๆเราเหลือสามคนสุดท้ายกับรางวัล
Bye.
หนึ่งแสน บาทนะ ครับ Charity
There we go, there we
Yeah.
Poker Tube ที
go.
วี How do you feel?
I'm happy because I and the one กระจอก
กระโชก
Now,
กระจอกมากเพราะ it
did
it ภาษาไทยแปลว่ากระจอก
ภาษาอังกฤษ
loser.
yeah,
Loser คุณคุณแอนโทนีครับคุณไม่เล่นเลย
wow, you king จังเลย
Yeah.
ครับคุณจะพูดอะไรกับคนดูหน่อยครับ
I'm champion.
Yeah คุณแชมเปี้ยน
Hey, hey,
คุณเนคนู
I'm big.
พอแล้ว
Okay, ไปทำมา
No cigar.
อ่ะ
เอ้ยโควิดปะเนี่ย
โควิดไอ้เว้นคอ
ข้อข้อ
Rest, rest, rest.
คอหรือเล็บ
ข้อข้อ
two hundred, two hundred, two hundred.
คอโอเคอ่า Daniel สอง
ดูได้ไหม
ร้อยครับ
Yeah, two hundred.
I call
โอเค total สองร้อยครับ
จอก
smooth call.
ไอ้พวกกระจอก ไอ้พวกนกกระจอก Yeah, there we go. Yeah,
Yeah.
really bad for me.
Daniel, your
ใช่
Thank you.
turn.
ใช่ใช่ใช่
Share.
กระจอกหกร้อย
six hundred for Hemi Anthony six hundred.
What? Second what? ดอมีดอไหมมีดอไหม
I got a pair.
บอกบอก
ดูมีดอ ไหม
Four Anthony four Dekano please.
Rest พันเจ็ด
พันเจ็ดคุณเฮมิดพัน เจ็ด
Very good. I'm all in.
I call.
Player Iron Player Iron นะครับเพื่อนๆนะครับศึกระหว่างเดกนูกับเฮลมุตนะครับ
Okay. สองคิงหัวใจ เข้ามา
คิงซองหัวใจกับแมมแมม
ทำไมเล่นเฮียจังอ่ะ
เข้ามา เข้ามา ฉันรวบหมด
บับ
เรียบร้อยอีกคู่หนึ่ง Come on, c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 ome on.
ปัง
เอ้ยเย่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 ไอ้กระจอก
เฮ้ย
กูมีเยอะแล้ว กูอยากแบ่งไปบ้างกูเหนื่อย
สองพันสองพันแปดสองพันเก้าสามพัน
สำเนียงเหมือนละบัน
สี่พันห้าพัน
มาพันมึงอ่ะสัตว์ I do you
สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ
สามพันทวนทวน
สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ
เอาไปสามพันห้า easy for me.
เอาละครับเดินต่อไปแล้วนะ
แรกหน่อย
แลกน้อยคืออะไร
เออชีพชีพ
แลกเงินเหรอ
เอาไป
Come on.
No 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 small small ship
Come on, come on.
small ship
All in, I'm all in.
Hey, I Mister Hemis
Come on.
I call.
Anthony four
Go.
โอ้คุณแดเนียลฟอร์เห รอ
Sure? Are you
Call, call, call,
ครับโอเค
sure?
yeah, you're really sure.
คอ
Are you sure?
Yeah.
ชก
I kick it the key.
Yeah, you're really sure.
ผม all in สามรอบ
Oh, okay, all right, all right.
โอเคโอเค call มา
โอ้แจ็ค
What? What?
I,
Daniel,
I ศรัทธา
why do you play แบบนี้
ซาตา
ศรัทธา
ซาตา
Come on.
You know ศรัทธา Four jack, four jack, four jack, four jack.
แข่งเป็น หินแข่งเป็น หินแข่งเป็นหินแข่งเป็นหิน Come on, come on, come on.
Come on, dealer, come on.
แข่งโอ้
Get come on, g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 et come on,
ย Oh my god.
get come on,
Fuck you! Fuck you! You shut up!
You know, you know sometimes you know,
Shut up! Shut up!
you know.
Shut up!
โอ้โห สุดยอดจริงๆ
Oh,
What's
ครับ
oh, fair, you know.
going on?
โหยหาความรักความเมตตา
My champion เลย แท็กซี่
หิวความศรัทธาความมั่นใจ
Shake hand, Daniel, shake hand.
เฮ้ ยนี่มันตีไม่ใช่หรอ
Shake hand. What the hell? กูกลับประเทศแล้ว
เอาเลยครับเพื่อนๆ เหลือ สอง คนสุดท้ายนะครับ ระหว่างลุงแดเนียลกับมิสเตอร์แอนโทนีของเรานะครับโหลุงแดเนียลเมื่อกี้คือส้นตีน
เอ้ย no
No sorry all in ข้อเขาตามทำไมอยากรู้
I am I สถา
ทัตทาทัตพงศ์ล่ะ
yeah สถาสถาอ่าไพ่มีแสง
โอเคไพ่มีแสงคุณเดนโอ้โหคุณแอนโทนีคุณชิปเหลือน้อยมาก
No.
คุณรู้สึกไงบ้างครับภาษาอังกฤษครับ
Yeah. Smallest.
รู้สึกไม่ค่อยดี
<laughs> She's small.
ดิตมอโอ เค
Oh, yeah, yeah.
เพื่อนๆนะครับ อันนี้เหลือ สอง คนสุดท้ายจะเป็นการ H up แล้วก็นะครับ ว่าใครจะเป็นผู้ชนะวันนี้รับรางวัล หนึ่งแสน บาทของ Poker Tube ที
ที่
วี ของเรา
V yeah you know yeah you
นะครับ
Yeah, yeah.
โอเค
know
I'm all in.
ไอ้ what
<laughs>
really
No, no, no.
ชนตีน
เอาละครับ คุณแอนโทนี
Your turn อันนี้
turn your turn
Yeah, call.
call โอเค
I'm red red two hundred
สองร้อยครับ
Call.
call ว้าว
You die this hand
ปั๊ม
Check
Check.
เช็ค
Go อืมสามร้อย
สามร้อย you มองไม่เห็นใช่ไหม
มองไม่เห็น
you มองไม่เห็นโอ้นี่ครับ
มองไม่เห็น
มาแล้วมีคนส่งถ้วยมาแล้วจาก
Four, four.
สหรัฐอเมริกา ยูโฟ
Four, four, yeah.
โอเค เอาละครับในก็จะเป็นการเล่นต่อนะครับ กับการ H up ของเราระหว่างลุงแดเนียลกับมิสเตอร์แอนโทนีนะครับ
What?
ถ้วยไงถ้วย
Oh, okay, okay.
โอเค โอเค
Red two hundred
สองร้อยครับ
Go.
คอ
Beautiful card. Yeah. Yeah.
โอเค
Beautiful card.
มีได้พูด กัน
What beautiful guy.
ไฟสวยไฟสวยเดิน
Yeah. Two hundred?
สองร้อย
Good six, good ten.
No, overpair.
Yeah,
Over
very good.
ตอนนี้ครับชั้นเชิงของคุณเดนเนียลจะทำยังไงกับคุณแอนโทนีของเรานะครับ
Red.
Raise หนึ่งพันชิป
All in.
All in player all in โอ้โหมิสเตอร์แอนโทนี all in Daniel
I call, I call, I call.
ข้อโอเค you show
You have? You have?
Pocket two.
Really?
No.
ตอนแรก
<laughs> Show down please.
Yes, sir! Come on!
Uh, come on.
Come on! Come on, come on, come on!
Jack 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 Jack.
No!
Oh!
No!
Champion!
Yeah, good job.
โอเค nice game nice game
Nice, nice, nice.
ไปฝึกมาใหม่
โอ้ you bully you bully you bully
ชลบุรี
เอาละครับเพื่อนๆก็วันนี้ถึงการมอบรางวัลให้กับคุณเดนเนียลของเราแล้วนะครับ
Yeah. Hey, hey, อะไร hey, shut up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 . Yeah, come on.
คุณเดนเนียลครับ How do you feel โอแจ็คตามไป
Yeah. A card is uh, very light shining.
Right shining โอ้
Yeah, yeah, มันมีแสง
เพื่อนๆครับแปลว่าไพ่มีแสง
Yeah.
ไพ่มีแสงนะ ครับ
I have to call.
อ๋อ
I'm Sata.
สัจฉา
Yeah. I really like Jack very much.
yeah แล้วก็อย่างหนึ่งครับ รางวัลสุดยิ่งใหญ่ของเราหนึ่งแสนบาท
ครับผม Yeah, we best share
คุณเดนนี่เอาไปทำอะไร
um
ขอบคุณนะครับมอบรางวัลให้ PokerTube ที วีของเรา
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
โอเคเพื่อนๆวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเพราะว่าคุณเดนนี่ให้ตังค์พวกผมหนึ่งแสนบาทนะครับอย่าลืมคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด
Hey hey เอาหนึ่งแสนกู Hey hey
Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับติ๊ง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 นะ
Yeah
ครับ
Thank you very much. Thank you very much.
คลิปนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบา
Yeah, bye bye, bye bye.
ย
Bye bye. See you, see you, see you in Pattaya. Bye bye. Yeah, see you in Pattaya. One thing, one thing.
What?
PokerTube Thailand will have a tournament, tournament in the October ตุลาคม
Yeah. โอเคนะครับ PokerTube นะครับ มีทัวร์นาเมนต์ของเราวันที่อะไรนะ
เดือนตุลาคม
ตุลาคม
ทำไมกูรู้
ทำไมมึงทราบ
เดือนตุลาคมอย่าลืมไปเอ่อ add ไลน์ add และกด subscribe ช่องเราไว้นะครับทุกคน Yeah เราเจอกันเดือนตุลาคม Yeah come on hey well we go very good
ภาษาไทย please
อะอะไรหรอ ไม่ถึงอ่ะ
ลองแรปรอ
เอาละนะครับเพื่อนๆบ๊ายบา
ไปครับสวัสดีครับโอ้ยอย่างนี้แต่กูเก่งมากเลยนะ
ย
พูดถึงอ่ะ กูกระทืบพวกมึงหมดเลยนะ
ไอ้เหี้ยมันมันก็ที่เอายืมทุกคนเลยนะ
กูกระทืบหมดเลยนะ